เลิกทำแบบนี้แล้วนะ ต่อไปเราจะไม่กินแบบนี้อีกแล้ว คือตอนแรกคืออยากกินส้มตำปูปลาร้ามาก แต่หมอบอกว่ายังกินไม่ได้ วันนี้เราก็เลยได้ตำไทยมาหนึ่งถุง แล้วมังคุดที่เหลืออยู่ในตู้เย็นถุงเบ้อเร่อเราก็เลยจะเอามาใส่ตำไทยนะคะทุกคน คิดว่ามันจะไปด้วยกันได้ปะจริงๆมังคุดควรหั่นก่อนใช่ปะแล้วเราก็จะกินกับน้ำ Love Potion ค่ะ น้องใกล้หมดแล้วต้องหามาตุนตำไทยของเราวันนี้ก็คือพริก1เม็ด เนื่องจากว่าช่วงนี้เรากินเผ็ดไม่ได้ ตั้งแต่ไม่ได้กินส้มตำปูปลาร้าก็คือคิดถึงมาก เวลาไม่ได้กินปลาร้ามันไม่แซ่บอะแล้วมันก็ไม่นัวด้วยทุกคน ปกติคือเราไม่ค่อยได้กินตำไทยเลยนะ ช่วงนี้ก็คือกินตำไทยบ่อยสุด ทุกคนคิดว่าถ้าไม่ได้กินปลาร้านานมันจะเลิกได้ปะกินคนเดียวมันเหงาก็เลยชวนน้องกันมากินด้วย นั่งตัดคลิปอยู่ดีๆก็คือลากมาซะงั้นเพราะจานนี้เราไม่สามารถกินคนเดียวหมดได้ ช่วงนี้อ้าปากได้นิดหน่อยค่ะทุกคน จริง ๆ คืออ้าได้เยอะแล้วนะ แต่ว่ามังคุดคือยังเอาเข้าทั้งลูกไม่ได้ โดยปกติเราจะกินมังคุดคำละหนึ่งลูกใช่ปะแต่ตอนนี้คือทำไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกอ้าปากให้ได้เยอะกว่านี้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะมากินมังคุดแล้วก็กินขนมคำยักษ์ เราสองคนกินน้ำแก้วเดียวกันได้ แต่ว่าเราต้องหมุนฝั่งค่ะทุกคน ถ้าฝั่งไหนมีลิปสติกก็คือฝั่งเรา โชคดีนะที่แก้วมันใหญ่ก็เลยหมุนได้ทั้งวันเลยอะ